มันจะดีแค่ไหนถ้านักวิทยาศาสตร์สามารถสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาแทนของเก่าที่หมดสภาพไป สวัสดีครับทุกท่านกับผมนายขี้เมาเล่าหนัง หนังที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Darkman ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นเรื่องราวของเพตันนักวิจัยที่ถูกทำร้ายจนใครๆก็คิดว่าเขาตาย เพตันกลับมาได้แต่มันก็ไม่เหมือนเดิม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรผมจะเล่าให้ฟัง ผมพร้อมแล้วผมเริ่มเลยนะครับ หนังเริ่มที่ท่าเรือแห่งหนึ่งเอ็ดดี้เป็นหัวหน้าแก๊งอันธพาลใหญ่ของเมือง และท่าเรือนี้ก็เป็นพื้นที่ของเขา เอ็ดดี้กำลังรอคอยการมาของผู้ที่บอกว่าจะมากว้านซื้อที่ดินบริเวณนี้ทั้งหมด เขารู้ว่าพวกนี้เป็นนักเลง ซึ่งเอ็ดดี้ก็มีเซอร์ไพรส์ไว้ต้อนรับอยู่แล้ว ทันทีที่มาถึงผู้มาเยือนก็ถูกปลดอาวุธจนหมด แม้จะพกกันมาเพียงเล็กน้อย แล้วนำตัวเข้ามาหาเอ็ดดี้ ภายในโกดังยังมีเด็กๆของเอ็ดดี้รออยู่อีกเป็นกองทัพ เอ็ดดี้ประกาศเขาไม่ขายที่ดินบริเวณนี้ให้ไม่เคยมีใครบีบบังคับเขาได้มาก่อน ถ้าไม่รีบกลับไปไข่ของนายจะถูกตากแห้งที่หน้าโกดัง เมื่อเป็นแบบนี้โรเบิร์ตหันไปพยักหน้ากับสไมลี่ เขาจึงเอาขาปลอมของสกอตออกมา มันคือปืนกลมือแล้วจัดการลูกน้องเอ็ดดี้ไปได้หลายคน มีรถของลูกน้องเอ็ดดี้วิ่งออกมาจากด้านหลัง แต่โรเบิร์ตก็ใช้ปืนสั้นจัดการได้อย่างสบายๆ ในเวลาไม่นานลูกน้องเอ็ดดี้ก็ถูกจัดการจนหมด โรเบิร์ตดึงซิก้าออกมาสูบ ใช้ที่ตัดซิก้าตัดนิ้วเอ็ดดี้ทีละนิ้วพร้อมกับบอกเขาพยายามที่จะไม่ใช้อารมณ์ในการทำธุรกิจ ซึ่งมันก็ไม่เคยได้ผล นิ้วของเอ็ดดี้ถูกตัดจนเกือบหมด หลังจากนั้นเอ็ดดี้ก็ถูกลบชื่อหายไปจากโลกนี้ ภาพตัดมาที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง มันเป็นทั้งที่พักและแลบวิจัย เพตันเป็นนักวิทยาศาสตร์ มีผู้ช่วยชื่อยากิติโตะ เพตันกำลังวิจัยการสร้างเนื้อเยื่อที่สามารถรวมตัวกับเซลล์เก่าได้ ในการทดสอบทุกครั้งเนื้อเยื่อจะคงสภาพได้เพียง เก้าสิบเก้า นาที ก่อนที่จะสลายตัวไปเพตันทดลองมานับครั้งไม่ถ้วน เขาไม่เคยท้อแม้ว่ามันจะย่ำอยู่ที่เดิม เมื่อถึงเวลาค่ำ เพตันก็พักผ่อนอยู่กับจูลี่แฟนสาว ด้วยการดูรูปของทั้งคู่สมัยตอนอยู่มหาลัย ก่อนที่ทั้งคู่จะพากันไปสำรวจสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาด้วยกัน เมื่อถึงเวลาเช้า จูลี่คุยโทรศัพท์กับเอิร์ฟผู้เป็นเจ้านาย เธอพบอีเมลของหลุยที่บอกเรื่องการจ่ายเงินของเขาให้กับเจ้าหน้าที่ผู้อนุมัติโครงการ ถ้าเป็นความจริงมันจะถือเป็นการติดสินบน แต่ถึงอย่างไรเธอก็ต้องไปคุยกับหลุยก่อนจูลี่รีบออกไปโดยวางเอกสารไว้บนที่นอน เพตันขอร้องให้จูลี่แต่งงานกับเขา แต่เธอบอกเพียงว่ายังไม่พร้อมแล้วขึ้นแท็กซี่ไป จากนั้นจูลี่มาหาหลุยที่ออฟฟิศเพื่อคุยเรื่องเอกสารที่เธอมี หลุยยอมรับว่ามีการจ่ายสินบนจริง เงินที่จ่ายไปเป็นเงินของโรเบิร์ตเจ้าพ่อค้ายารายใหญ่ที่เป็นเจ้าของที่ดินงามๆหลายผืน เขากำลังมีโปรเจกต์ใหญ่คือพัฒนาที่ริมแม่น้ำเพื่ออนาคต ทุกอย่างจะต้องดีขึ้น จะมีการจ้างงานหลายพันตำแหน่ง และเพื่อให้ทุกอย่างราบรื่น มันก็ต้องมีการจ่ายกันบ้าง หลุยขอให้จูลี่มอบเอกสารนั้นมาให้เขา แต่จูลี่ไม่ได้เอามันมาด้วย เธอไว้ที่บ้าน ทางด้านเพตัน การทดลองยังคงเดินหน้าต่อ วันนี้เนื้อเยื่อทดลองอยู่มาได้ เก้าสิบแปด นาทีแล้ว ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น จู่ๆไฟฟ้าก็ดับทั้งหมด ยากิติโตะคิดว่าเร่งไฟมากไปเบเกอร์จึงตัด เขาออกไปดูที่ตู้ เพตันยังคงส่องกล้องเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงไม่ห่าง และได้รู้ว่ามันผ่านหนึ่งร้อยนาทีไปแล้ว สร้างความดีใจให้กับเขามาก เนื้อเยื่อยังคงสามารถมีชีวิตอยู่ เพตันเริ่มคอวยอ คิดวิเคราะห์และแยกแยะ จนมั่นใจว่าความมืดเป็นปัจจัยสำคัญต่อชีวิตของเนื้อเยื่อ ต้องทำอย่างไรให้เนื้อเยื่อคงทนต่อแสง ในขณะที่กำลังดีใจกับความสำเร็จ โรเบิร์ตก็พาพวกบุกเข้ามาหลายคน ไล่ตั้งแต่พอลลี่ สไมลี่ สกอตขาปืนกลและลิก เรียกได้ว่าขนมาเกือบทั้งแก๊ง พวกมันลงมืออัดเพตันและยากิติโตะแบบไม่ต้องคุย เพื่อเป็นการข่มขู่ เพตันเป็นนักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่พระเอกหนังบู๊เขาจึงไม่มีทางสู้อะไรได้ โรเบิร์ตดึงซิก้าออกมาสูบและใช้ที่ตัดออกมาขู่ โรเบิร์ตมาที่นี่เพื่อต้องการเอกสาร เขาขอให้เพตันมอบให้เขาแล้วเขาก็จะกลับไป โดยรับรองเรื่องความปลอดภัย ซึ่งเพตันเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย เมื่อไม่ยอมบอก พอลลี่จับเพตันเอาหัวกระแทกตู้จนแตกไปหลายบาน แล้วเหวี่ยงไปกระแทกตู้ control อย่างแรงจนตู้ล้มลงมาทับ พวกมันจับยากิติโตะเอาพลาสติกคลุมหัวเพื่อให้เพตันส่งเอกสารที่ต้องการมาให้ แต่เพตันเขาไม่รู้จริงๆ เลยไม่สามารถส่งมอบเอกสารให้ได้ ยากิติโตะจึงถูกลิกยิงตาย เพตันร้องด้วยความเสียใจที่ผู้ช่วยตายไปต่อหน้าเขา ลูดี้เดินมาบอกโรเบิร์ตเขาเจอเอกสารที่ต้องการแล้ว เมื่อหมดประโยชน์ พวกมันจะเอาเพตันไปโยนลงในบ่อที่มีเสาอยู่สองด้าน เขาเอามือจับเพื่อไม่ให้ตกบ่อ แต่มันคือขั้วไฟบวกและลบ เมื่อเพตันจับทั้งสองข้าง กระแสไฟที่แรงจึงวิ่งเข้าตัวของเขา จนมือเพตันไหม้ไปทั้งสองข้าง และมีไฟลุก พวกนั้นยังไม่สะใจจับเพตันเอาหัวกดลงไปในบ่อที่มีกระแสไฟและน้ำยาบางอย่างอยู่ หน้าเพตันถูกน้ำยากัดจนเป็นแผลเวอะหวะ โรเบิร์ตเปิดถังแก๊สทุกถัง วางไฟแช็กตั้งกลไกรอเวลา สั่งตัดนิ้วเพตันหนึ่งนิ้วแล้วพาลูกน้องเผ่นออกไป ปล่อยให้เพตันนอนรอความตาย ถ้าเขาไม่ตายจากสารในบ่อ ก็ต้องตายด้วยไฟที่กำลังจะระเบิดในไม่นานนี้ ซึ่งเพตันเองก็รู้ เขาพยายามคลานเข้าไปเพื่อหยุดการระเบิดให้ได้ ด้านล่างจูลี่นั่งแท็กซี่กลับมา ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่รถของโรเบิร์ตขับออกไปทำให้เธอรู้สึกแปลกๆ แต่ยังไม่ทันจะคิดอะไรต่อ ระเบิดลูกใหญ่ก็เกิดขึ้นที่ชั้นสอง ซึ่งเป็นห้องทดลอง ลูกไฟขนาดใหญ่พุ่งขึ้นพร้อมร่างของเพตันที่มีไฟทั่วทั้งตัว แล้วร่างของเพตันก็ตกลงไปในแม่น้ำ นั่นทำให้จูลี่ต้องสูญเสียคนรักไป แบบไม่มีแม้แต่ร่างของเพตันในโลงศพ ตำรวจเชื่อว่าเพตันร่างแหลกไปพร้อมกับระเบิด ในที่เกิดเหตุพบเพียงนิ้วมืออันเดียวเท่านั้น ภาพตัดมาที่โรงพยาบาล มีร่างร่างหนึ่งถูกพันด้วยผ้าก๊อซทั้งตัว และต้องแช่อยู่ในน้ำยาตลอด วันนี้เจนนี่อาจารย์หมอนำแพทย์ฝึกหัดตรวจดูคนไข้ที่มีแผลไฟไหม้ มีรายล่าสุดเข้ามาเมื่อไม่กี่วันนี้ เขาถูกช่วยขึ้นมาจากแม่น้ำ บริเวณนั้นเป็นแหล่งเสื่อมโทรม มีศพจมน้ำให้เห็นเรื่อยๆ ชายคนที่นำมามีแผลไฟไหม้ทั้งตัว ถ้าเป็นเมื่อก่อนเคสแบบนี้ผู้ป่วยจะส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด แต่ในยุคนี้เราตัดเส้นประสาทออก มันเป็นเส้นบอกความรู้สึกเจ็บปวดที่ส่งไปถึงสมองทำให้ตอนนี้แม้จะโดนเข็มแทงก็ไม่มีความเจ็บปวดใดๆ แต่ผลข้างเคียงมีแน่นอน มันจะทำให้ทางด้านอารมณ์รุนแรงขึ้น ถ้าโมโหก็มาก พละกำลังก็มากขึ้นเช่นกัน ที่นี่จึงต้องควบคุมเอาไว้แบบนี้ แต่ถึงอย่างไรเคสนี้ก็อาการหนักมากๆ โอกาสที่จะกลับมาเป็นปกติค่อนข้างยาก แล้วทุกคนก็เดินออกไป เมื่อทุกคนไปกันหมดแล้วร่างนี้ก็ลืมตาขึ้น ทันใดนั้นก็มีเสียงเตือนดังไปทั่ววอร์ดผู้ป่วย เสียงตามสายแจ้งให้หมอไปที่ห้องคนไข้ผิวหนัง ทันทีที่ไปถึงเจนนี่ตะลึงกับสิ่งที่เห็น เตียงที่ล็อกผู้ป่วยไว้อย่างแน่นหนา เหลือเพียงความว่างเปล่า คนไข้อาการโคม่าหายไปอย่างไร้ร่องรอย และหน้าต่างที่เปิดทิ้งเอาไว้ ที่ซอกตึกแคบๆมีร่างร่างหนึ่งปรากฏ ทั้งตัวเต็มไปด้วยผ้าพันแผล เขาคุ้ยเสื้อผ้าจากถังขยะมาใส่ แล้วมาดักรอจูลี่ที่หน้าอพาร์ตเมนต์ของเธอ เมื่อจูลี่เดินมาเพตันเข้าไปจับบ่า จูลี่จำเขาไม่ได้แม้แต่เสียง เธอตกใจจนวิ่งหนีไป จากนั้นเพตันมาที่แลบของเขาที่ไม่มีอะไรเหลืออยู่อีกแล้ว ทุกชิ้นงานและเครื่องมือส่วนใหญ่ถูกเผา เพตันพยายามรวบรวมอุปกรณ์ทุกชิ้นที่พอจะซ่อมแซมได้ ใส่รถเข็นแล้วมุ่งหน้าไปที่โรงงานร้าง ที่นี่น่าจะยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์ต่างๆอยู่บ้าง เพตันเป็นนักวิทยาศาสตร์ การจะทำให้โรงงานร้างแห่งนี้มีพลังงานไฟฟ้าไม่ใช่เรื่องยาก ในเวลาเพียงไม่กี่วัน อุปกรณ์ต่างๆ ก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง แม้มันจะไม่เต็มร้อย สิ่งแรกที่เพตันต้องทำก็คือ การทำให้หน้าของตนเองกลับมาเหมือนเดิม เพตันใช้รูปถ่ายที่เก็บมาจากไฟไหม้ใส่ลงในเครื่องสแกน แต่เนื่องจากรูปที่ได้มามีสภาพไม่เต็มหน้าทำให้ผลของการสแกนก็ไม่สมบูรณ์เช่นกัน เพตันต้องหารูปใหม่ หรือไม่ก็ต้องเขียนโปรแกรมเพิ่มเข้าไป เพตันลองอีกครั้งด้วยการก๊อปปี้หน้าอีกด้านมาทับที่รอยแผล วิธีนี้ได้ผลแต่มันต้องใช้เวลาในการสร้างโครงใบหน้านานถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชั่วโมง ระหว่างรอเพตันพยายามทดลองผสมสารประกอบให้ดี เพื่อให้ใบหน้าที่สร้างออกมาเหมือนจริงที่สุด แต่ไม่ว่าจะอย่างไร ทุกผลการทดลองก็อยู่ได้เพียง เก้าสิบเก้า นาทีเท่านั้น ระหว่างการทดลองมือไปติดไฟโดยไม่รู้ตัว เพตันที่ไม่มีความรู้สึก เมื่อเห็นไฟจึงได้รู้ว่าไฟไหม้มือ หลังดับไฟแล้วเขาจึงเห็นมือของตนเองที่เหลือเพียงกระดูก มันทำให้เขาโมโหพวกโรเบิร์ตมาก และนึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้น ในคืนนี้ที่ Stark Industries มีงานเลี้ยง จูลี่มางานด้วยเช่นกัน หลุยเข้ามาหลีเธออย่างเปิดเผยและถามเรื่องเอกสารที่เธอมี จูลี่ไม่รู้ว่าพวกหลุยได้เอกสารไปแล้ว เธอจึงบอกว่าเอกสารถูกไฟเผาไปจนหมด เมื่อหลุยแน่ใจว่าจูลี่ไม่รู้เรื่อง เขาจึงชวนเธอออกไปเต้นรำเพื่อให้ลืมเรื่องเศร้าๆที่ผ่านมา แต่ไม่มีใครสักคนในงานที่จะรู้ว่ามีสายตาของเพตันมองเข้ามาในงานจากด้านบน และจำได้ว่าลิกคือคนที่ลั่นไกสังหารยากีติโตะผู้ช่วยของเขา เพตันดักรอลิกที่หลังโรงแรม และด้วยพละกำลังที่มาก เขาจับลิกลงมาในท่อและเค้นข้อมูล จนรู้ว่าหัวหน้าของพวกมันก็คือโรเบิร์ต แม้ลิกจะยอมบอกทุกอย่างที่เขารู้ แต่เพตันก็ไม่ปล่อยให้ลิกมีชีวิตอยู่ต่อไป เขาจับลิกโผล่ขึ้นมากลางถนนท่ามกลางรถที่วิ่งไปมา ซึ่งก็แน่นอนว่าลิกไม่มีทางรอด ตอนเช้าภาพตัดมาที่ร้านเออร์นี่ พอลลี่กำลังเพลิดเพลินกับอาหารเช้าแบบจุกๆ ลูดี้เดินเอากระเป๋าเงินที่เก็บรายวันได้มาส่ง เพราะพอลลี่จะเป็นคนรวบรวมและนำไปฝาก หลังจากเฝ้าดูอยู่จนแน่ใจ เพตันก็ถ่ายรูปพอลลี่ทุกอิริยาบถแล้วกลับไปที่โรงงาน สร้างใบหน้าของพอลลี่พร้อมกับมือขึ้นมา ทุกขั้นตอนเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทั้งมือและใบหน้าออกมาเสมือนจริง จากนั้นไปบ้านพอลลี่ตอนที่มันกำลังหลับ ใช้ยาสลบปิดจมูก เอาเสื้อผ้าในตู้ใส่กระเป๋าเดินทางเหมือนเตรียมพร้อม เอาตั๋วเครื่องบินที่มีชื่อพอลลี่และลิกมาเสียบไว้ เปิดผ้าพันแผลเช็คใบหน้าให้แน่ใจแล้วเริ่มจับเวลา เพราะเนื้อเยื่อจะอยู่ได้ เก้าสิบเก้า นาทีเท่านั้นหลังจากที่โดนแสง เพตันไปสวมรอยเป็นพอลลี่นั่งรอเงินมาส่งที่ร้านเออร์นี่ เมื่อถึงเวลาลูดี้ก็นำกระเป๋าเงินมาให้ สกอตบอกโรเบิร์ตถามหาลิก เขาโมโหมากที่หาตัวลิกไม่เจอลูดี้แปลกใจวันนี้พอลลี่พูดน้อยและไม่ค่อยกินอะไร แต่ก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรมาก เพราะพอลลี่เป็นคนขี้รำคาญ หลังจากได้เงินแล้วเพตันในร่างพอลลี่ก็เผ่นทันที ในเวลาต่อมาโรเบิร์ตกับลูดี้ก็มาที่บ้านของพอลลี่ ซึ่งพอลลี่กำลังใส่ชุดหล่อและยังหลับอยู่บนที่นอน โรเบิร์ตถามหากระเป๋าเงิน พอลลี่ที่ยังงัวเงียก็บอกไม่รู้เรื่อง แต่โรเบิร์ตมองไปเห็นตั๋วเครื่องบินที่มีชื่อพอลลี่กับลิกอยู่ในกระเป๋าเดินทาง จึงเข้าใจว่าพอลลี่ยักยอกเงินและกำลังจะเตรียมหนีพอลลี่สาบานว่าเขาหลับอยู่ และก็ไม่รู้ว่าแต่งตัวแบบนี้นอนตอนไหน แต่เมื่อหลักฐานชัดสักขนาดนี้ โรเบิร์ตเอาตั๋วเครื่องบินให้พอลลี่ แล้วจับเขาโยนลงมาจากตึก พอลลี่ตกใส่หลังคารถจนตาย หญิงสาวคนหนึ่งเห็นมีพอลลี่สองคนทั้งหน้าและหลัง นึกว่าผีหลอก เธอจึงร้องด้วยความตกใจ เพตันที่ตอนนี้หน้าเริ่มเสื่อมสภาพเพราะผ่านมา เก้าสิบเก้า นาทีแล้วก็วิ่งหนีไปทันที เมื่อเพตันกลับถึงโรงงานก็เริ่มทำการทดลองต่อแต่ไม่ว่าจะปรับเปลี่ยนการทดลองเช่นใดคำว่าสำเร็จเพตันก็ยังเขียนไม่เป็นเหมือนเดิมเขาเริ่มเกลี้ยกล่อมและควบคุมตัวเองไม่ได้เพตันพังห้องทดลองของเขาพร้อมความทรงจำตอนที่พวกโรเบิร์ตบุกมาก็ปรากฏขึ้นเป็นฉากๆแต่เมื่อไปเห็นหน้าตัวเองในเงาสะท้อนก็เหมือนเพตันจะได้สติเขาจึงพยายามควบคุมอารมณ์จนเย็นลงและเริ่มคิดวางแผนอีกครั้งตอนนี้โปรแกรมใบหน้าของเขาก็เสร็จสมบูรณ์แล้วมันพร้อมสำหรับการหล่อเนื้อเยื่อเมื่อเขาต้องการจูลี่มาเยี่ยมหลุมศพของเพตันมีสิ่งที่ทำให้เธอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเพตันเรียกและเดินเข้ามาหามันจะเป็นไปได้อย่างไรเขาควรจะไหม้ไปพร้อมกับห้องแลบที่ถูกระเบิดเพตันยืนยันว่านี่คือเขาพร้อมเอื้อมมือมาจับไหล่เมื่อมือนี้เป็นของจริงจูลี่จึงสวมกอดเขาด้วยความคิดถึงเพตันเล่าว่าเขาถูกนำส่งโรงพยาบาลในสภาพโคม่าและเรื่องมันก็ยาวมากเขายังเล่าให้ฟังตอนนี้ไม่ได้จูลี่ต้องการให้เพตันกลับมาใช้ชีวิตเหมือนปกติแต่เพตันขอเวลาเขามีสิ่งที่ต้องทำก่อนและไม่แน่ใจถ้าจูลี่เห็นร่างของเขาในแบบที่ไม่เหมือนเดิมทางด้านโรเบิร์ตเขาโทรหากัสถามเงินส่วนของไชน่าทาวน์ซึ่งกัสบอกยังไม่ได้รับนั่นทำให้พรุ่งนี้โรเบิร์ตจะต้องไปเก็บเงินที่นั่นด้วยตัวเองถ้าใครคิดจะเบี้ยวนิ้วของพวกมันทั้งหลายจะถูกนำมารวมในคอลเลกชันของเขาทุกการสนทนาเพตันได้ยินทั้งหมดเขาดักฟังอยู่ที่ด้านนอกของรั้ว เมื่อกลับถึงแลบเพตันนั่งฟังเสียงโรเบิร์ตที่อัดมาและพยายามเลียนเสียงจนเหมือนจากนั้นสร้างใบหน้าของโรเบิร์ตแล้วออกไปปล้นโดยพูดเสียงดังพร้อมกับหันหน้ามามองกล้องบอกว่าเขาคือโรเบิร์ตดูแลนทำให้ในตอนเช้าตำรวจมาหาโรเบิร์ตถึงหน้าประตูบ้านและพาตัวไปโรงพักส่วนเพตันก็มารอลูดี้มารับไปร้านฮ่องกงที่ไชน่าทาวน์พร้อมความสงสัยเล็กๆของลูดี้ที่ลูกพี่ไม่เหมือนเดิมเพตันให้ความสำคัญกับเวลามากและตอนนี้เหลือเวลาเพียงเก้านาทีก่อนที่เนื้อเยื่อจะสลายตัว อาฮังมาให้การต้อนรับแต่ดูเหมือนเขาจะลองดีด้วยการบอกตอนนี้ยังไม่มีเงินที่จะจ่ายให้กลับไปก่อนทางด้านโรเบิร์ตตัวจริงหลังจากได้ประกันตัวจากโรงพักก็รีบบึ่งมาที่ร้านฮ่องกงเช่นกันเพตันใช้ความคิดสักพักเวลาก็เดินไปเรื่อยๆเพตันเดินมานั่งที่เก้าอี้เอาซิก้าออกมาจุดสูบทำตัวให้เหมือนโรเบิร์ตเพตันประกาศฮังต้องเอาเงินมาใช้หนี้ก่อนที่ซิก้าของเขาจะหมดมวนพร้อมกับเริ่มเผามือของตัวเองเพตันไม่มีความรู้สึกแต่ไม่มีใครรู้ฮังเห็นแบบนั้นก็ตกใจและเกิดความกลัวเขารีบสั่งลูกน้องไปเอาเงินมาให้ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่โรเบิร์ตมาถึงด้านล่างพอดีโรเบิร์ตและโรเบิร์ตจึงเดินสวนกันที่ประตูทางออกลูดี้ถึงกับงงทั้งสองโรเบิร์ตสั่งให้ยิงแต่ลูดี้ก็แยกไม่ออกว่าใครคือตัวจริงในขณะที่เวลามาถึงเก้าสิบเก้านาทีแล้วหน้าของเขาก็เริ่มสลายตัวเพตันต่อยลูดี้แล้วรีบวิ่งหนีไปพร้อมกับกระเป๋าเงินโรเบิร์ตวิ่งตามมาก็พบเพียงหน้ากากที่ตกอยู่และกำลังสลายตัวเท่านั้นวันต่อมาเพตันก็พาจูลี่มาเที่ยวสวนสนุกที่มีเครื่องเล่นและเกมหลายอย่างหลังจากเล่นเครื่องเล่นจนเหนื่อยแล้วเพตันก็จะปาลูกบอลเพื่อเอารางวัลตุ๊กตาสองครั้งแรกปาไม่โดนครั้งที่สามเขาปาถูกและจะต้องได้รับรางวัลแต่คนคุมออกลูกเบี้ยวไม่ให้รางวัลทำให้เพตันเริ่มมีโมโหขึ้นเรื่อยๆจนคุมตัวเองไม่ได้เขาจับตัวคนคุมเหวี่ยงออกไปหลังร้านแล้วเอาตุ๊กตามาให้จูลี่ในตอนนั้นเวลาก็ครบเก้าสิบเก้านาทีหน้าเพตันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อเพตันรู้ตัวเขาก็เอาตุ๊กตาปิดหน้าแล้ววิ่งหนีเธอไปแต่จูลี่ก็วิ่งตามมาถึงในโรงงานเธอได้เห็นหน้ากากที่กำลังสลายตัวจูลี่ตะโกนควรบอกเรื่องทุกอย่างกับเธอเพื่อช่วยกันหาทางออกเพตันแอบอยู่และพยายามทำตัวเงียบๆแต่จูลี่ก็หาเขาจนเจอ พอมาถึงตอนค่ำจูลี่มาหาหลุยถึงที่ทำงานเพื่อบอกเลิกเพตันยังมีชีวิตอยู่และเธอก็รักเขามีโทรศัพท์เข้ามาหลุยจึงเดินไปรับทำให้จูลี่เห็นเอกสารของเธอวางอยู่บนโต๊ะและจำรอยแก้วกาแฟได้เธอจึงเข้าใจทุกอย่างหลุยยอมรับว่าเขาให้คนไปเอาเอกสารนี้มาจริงพวกนั้นเผาเพื่อไม่ให้มีหลักฐานก็แค่นั้นเขาไม่ทำอันตรายจูลี่เพราะจูลี่ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเขามีโรเบิร์ตและพวกตำรวจหลุยเปิดให้จูลี่ได้เห็นอาณาจักรที่กำลังก่อสร้างอีกไม่นานมันจะเสร็จสมบูรณ์และจะเป็นเมืองใหม่ที่ไม่มีใครมาขัดขวางได้แต่จูลี่เธอรับเรื่องนี้ไม่ได้เธอเลยขอตัวกลับเมื่อจูลี่กลับไปแล้วหลุยก็เรียกโรเบิร์ตเข้าพบด่าโรเบิร์ตที่ทำงานไม่สำเร็จปล่อยให้เพตันยังมีชีวิตและสั่งให้ไปจัดการปิดงานให้สำเร็จส่วนที่อยู่คงหาไม่ยากเพราะจูลี่น่าจะเป็นคนพาไปหาเพตันได้ซึ่งก็เป็นเช่นนั้นจริงๆจูลี่มาหาเพตันที่โรงงานมีรถสองคันจอดประกบหน้าหลังก่อนจะจับตัวจูลี่ไป พวกที่เหลือก็เปิดฉากยิงและไล่ล่าเพตัน พวกมันทุกคนใช้ปืนกล เพตันรีบหนีขึ้นไปบนหลังคา วิ่งจะข้ามไปอีกฝั่งก็มีเฮลิคอปเตอร์บินมาดัก โรเบิร์ตอยู่ในนั้นทำให้เพตันต้องวิ่งกลับลงมาโดยมีระเบิดยิงไล่หลัง ในที่สุดเพตันก็หนีกลับลงมาในโรงงานได้ แต่ที่นี่ยังมีสไมลี่และลูดี้ที่รอเขาอยู่ ทั้งสองแยกย้ายกันออกตามหา เพตันหลอนประสาทลูดี้ด้วยการวิ่งไปรอบๆ ลูดี้สาดกระสุนไปรอบตัว แต่เพตันมาจากด้านบนและเข้าจัดการเขา สไมลี่เห็นแอนดี้วิ่งเข้ามาหา เขาต่อยสวนไปเพราะไม่แน่ใจว่าใช่ตัวจริงหรือเปล่า และก็เป็นอย่างที่คิด ไอ้เจ้านี่มันใส่หน้ากากอยู่ เมื่อเปิดออกก็เห็นเป็นหน้าเพตัน สไมลี่ยิงไปหลายนัดจนเพตันล้มลง สไมลี่เข้าไปเช็คอีกครั้ง ปรากฏว่ามันยังมีหน้ากากอีกหนึ่งชั้น สไมลี่เปิดออกเขาจึงเห็นลูดี้ที่ถูกปิดปากด้วยเทปกาว นั่นหมายความว่าเขายิงเพื่อนของตัวเองตาย มีเงาเดินมาเมื่อสไมลี่เงยหน้าเขาก็แทบช็อก มันคือตัวเขาเอง มีสไมลี่ถึงสองคนในตอนนี้ จากนั้นสไมลี่ตัวจริงก็ถูกอัดจนเละเทะ โรเบิร์ตสั่งเฮลิคอปเตอร์เอาเครื่องลง เขาจะไปตามล่าเพตันด้วยตัวเอง แต่โรเบิร์ตคงไม่ต้องเหนื่อย เพราะเพตันมากระโดดเกาะฮอและพยายามดึงเขาให้ตกเครื่อง โรเบิร์ตสั่งนักบินเอาเครื่องขึ้นด้วยความตกใจ สกอตจะช่วยเจ้านายก็ถูกกระชากจนตกลงไปข้างล่าง ทางด้านสไมลี่ที่ถูกเพตันอัดจนสลบก็ฟื้นขึ้นมา รอบตัวเขาเต็มไปด้วยถังแก๊สที่เปิดหัววาล์วอยู่ทุกถัง สไมลี่รู้ได้เลยว่าความรู้สึกในตอนนั้นของเพตันเป็นอย่างไร เขาพยายามที่จะหยุดการระเบิดให้ได้ ส่วนทางเพตันก็เกาะเฮลิคอปเตอร์แบบไม่ยอมปล่อย เขากระชากสายตะขอเกี่ยวออกแล้วจะดึงโรเบิร์ตลงแต่ก็ถูกถีบจนตก ร่างของเพตันจะกระแทกพื้น แต่เขาก็คว้าสายตะขอเกี่ยวเอาไว้ได้ ส่วนทางด้านตัวโรงงานก็เป็นจังหวะเดียวกับที่กลไกระเบิดทำงาน โรงงานทั้งโรงจึงถูกระเบิดจนไม่เหลือชิ้นดี รวมถึงเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆของเพตันด้วย โรเบิร์ตสั่งนักบินเอาเครื่องขึ้นสูงๆเพื่อจะเหวี่ยงให้เพตันที่เกาะสลิงอยู่ตกลงไปให้ได้ เป็นจังหวะเดียวกับที่เฮลิคอปเตอร์ของตำรวจบินสวนมาพอดี ทั้งสองลำบินสวนกันทำให้ตำรวจเห็นสิ่งผิดปกติ จากนั้นเฮลิคอปเตอร์ของโรเบิร์ตก็ถูกตำรวจไล่ตาม ทั้งสองลำบินผ่านกลางเมืองที่มีตึกสูงรายล้อม เพตันไล่ตำรวจไม่ให้เข้ามายุ่ง ก่อนที่ตัวเขาจะถูกเหวี่ยงเข้าไปในตึก แต่ก็ถูกดึงออกไปอีกครั้ง ร่างเพตันยังอยู่ในอากาศโดยมีตำรวจบินประกบ และสั่งให้โรเบิร์ตเอาเครื่องลงจอด แต่กลับถูกโรเบิร์ตยิงใส่จนต้องบินออกไป ตอนนี้เฮลิคอปเตอร์บินต่ำจนตัวเพตันเกือบลากไปกับพื้น ตำรวจบินประกบและสั่งให้นำเครื่องลงจอดอีกครั้ง แต่คราวนี้โรเบิร์ตยิงฮอของตำรวจร่วงไปทั้งลำ เท่านั้นยังไม่พอ โรเบิร์ตพยายามยิงเพตันที่เกาะสายแบบไม่ยอมปล่อย รถหลายคันและถนนหลายสายถูกระเบิดจนเกิดความเสียหาย ฮอบินต่ำจนเพตันตกลงสู่หลังคารถเทรลเลอร์ เขาจึงเอาตะขอเกี่ยวกับตู้เทรลเลอร์ทำให้เฮลิคอปเตอร์ถูกรถลากด้วยความเร็ว และไปชนกับปากทางเข้าอุโมงค์จนระเบิดไปทั้งลำ เพตันหัวเราะด้วยความสะใจกับการตายของโรเบิร์ต เมื่อถึงตอนค่ำเพตันในรูปลักษณ์ของโรเบิร์ตมาที่ไซต์ก่อสร้างโครงการ เพื่อรอหลุยที่มาพร้อมกับจูลี่ที่ถูกพันธนาการอย่างแน่นหนา เมื่อหลุยเห็นเขาไม่ได้เอะใจหรือรู้สึกเลยว่าคนเบื้องหน้าของเขาคือเพตันยังคงพูดจาโอหังและปากเก่งด่าเพตันแบบสนุกปากหลุยพาทุกคนขึ้นลิฟต์ไปชั้นบนสุดหลุยเล่าเรื่องในอดีตเมียคนก่อนของเขาเธอเป็นเจ้าของที่ดินหลายแปลงและเขาเองก็เป็นคนฆ่าเธอเขาจึงรวยและมีที่ดินหลายผืนในเมืองนี้เขาเองก็รักจูลี่แต่เสียดายที่ต้องฆ่าเธอทิ้งหลุยดีใจที่โรเบิร์ตยังไม่ตายเพราะลูกๆจะได้ไม่ต้องกำพร้าพ่อเพตันในร่างโรเบิร์ตตอบกลับว่าพวกเด็กๆรักเขามากหลุยจึงพูดต่อในขณะที่เท้าก็เดินไปบนเหล็กที่กว้างเพียงห้านิ้วบนความสูงถึงหกร้อยฟุตโดยไม่มีท่าทีหวาดกลัวแต่อย่างใดหลุยบอกพ่อของเขาเป็นคนงานสร้างตึกสูงหลายแห่งบนโครงสร้างที่สูงและมีลมแรงกับค่าจ้างอันน้อยนิดเมื่อเทียบกันแล้วเมื่อเดินถึงจุดที่ต้องการหลุยหันมาพูดแกไม่มีลูกนี่นาโรเบิร์ตแล้วกระชากหน้ากากออกเผยให้เห็นใบหน้าจริงที่มีบาดแผลเวอะหวะบางจุดลึกถึงกระดูกและผิวหนังชั้นในหลุยประกาศเพตันไม่มีทางเอาชนะเขาได้ที่นี่คืออาณาจักรที่กว้างใหญ่ของเขาในอีกไม่นานเพตันและจูลี่จะต้องตายไปพร้อมกันเพตันปล่อยให้หลุยแพล่มไปส่วนเขากำลังมองไปรอบๆเพื่อหาวิธีเข้าใกล้หลุยให้มากที่สุดหลุยเดินไปเรื่อยๆและพูดเชื้อเชิญเพตันให้ไปทำงานกับเขาเพื่อรวยไปด้วยกันแต่ก็ไร้เสียงตอบกลับหลุยชูปืนขึ้นไปรอบๆตัวแต่เพตันมาจากทางด้านบนและกระชากหลุยตกลงไปสี่ชั้นจูลี่ถูกแอนดี้จับโยนลงจากตึกแต่โชคดีที่มีเหล็กเส้นช่วยเกี่ยวเธอเอาไว้ทำให้เธอกำลังห้อยอยู่บนความสูงและคงห้อยอยู่ได้อีกไม่นานเพตันถูกหลุยเตะจนตกลงมาใกล้จูลี่เขาห่างจากเธอเพียงไม่กี่ฟุตเท่านั้นหลุยยังคงตามมาและอัดเพตันอย่างหนักหลุยดูมีความสุขกับสิ่งที่เขาทำเพตันกระชากสลิงอย่างแรงมันไปเกี่ยวขาของแอนดี้จนร่างของเขาลอยและเหวี่ยงไปมาก่อนจะตกลงสู่พื้นด้านล่างหลุยใช้เครื่องยิงน็อตไล่ยิงเพตันและตอนนี้มือของเพตันก็ถูกน็อตตรึงอยู่กับโครงเหล็กหลุยยังแพล่มไปเรื่อยไม่หยุดในขณะที่เพตันจับจังหวะการเคลื่อนไหวของตะขอที่ยังแกว่งไปมาเมื่อหลุยเผลอเพตันกระชากมือออกแล้วต่อยหลุยเต็มแรงจนเขาล้มลงเพตันจะเข้าไปซ้ำแต่จูลี่ล่วงลงมาเขาจึงใช้สลิงที่แกว่งไปมาคว้าจูลี่เอาไว้ได้เมื่อเธอปลอดภัยแล้วเพตันก็จะจัดชุดใหญ่ให้หลุยบ้างเขาโหนสลิงเข้าไปหาแล้วถีบหลุยจนตกจากโครงเหล็กเพตันจับขาหลุยไว้ไม่ยอมให้เขาตกหลุยยังคงพูดจาท้าทายเพตันไม่ใช่คนที่สามารถฆ่าใครได้และเป็นคนขี้ขลาดหลุยพูดได้เพียงเท่านี้เพตันก็ปล่อยมือทันทีร่างของหลุยตกกระแทกพื้นและตายในที่สุดเพตันพาจูลี่ลงจากตึกและฟ้าก็เริ่มสว่างจูลี่ขอร้องเพตันให้อยู่กับเธอแต่เพตันรู้ดีว่าความทรมานเช่นนี้จะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตร่างที่มีแต่แผลทั้งตัวคงไม่สามารถทำให้ชีวิตคู่มีความสุขได้เขาจึงตัดสินใจแยกทางกับเธอเพตันสวมหน้ากากแล้วออกวิ่งหนีจูลี่ไปอย่างรวดเร็วแม้จูลี่จะวิ่งตามแต่ก็ไม่ทันเพตันบอกเขาจะยังอยู่รอบๆตัวเธอแต่ไม่สามารถบอกได้ว่าจะมาในร่างไหนแล้วหนังก็จบลงครับ ถ้าคุณเป็นเพตันคุณจะจัดการชีวิตของตัวเองแบบใดถ้าเป็นผมผมจะเลือกสร้างหน้าตาที่หล่อๆเวลาไปที่ไหนจะได้มีคนเลี้ยงสุราซะให้ฉ่ำโบ๊ะไปเลยหนังเรื่อง Darkman คว้าคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปได้ หกจุดห้า คะแนนและเว็บมะเขือเผาให้มา แปดสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ